Record นะครับ 3 2
พบกันอีกแล้วนะครับ ซินแสหมิงนะครับและช่อง Bright TV Bright Today ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับดาวมีการขยับย้ายนะครับส่งผลกับหลายๆลัคนาราศี ในเดือนเมษายน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมติดตามดูดวงดี Bright TV Bright Today ในทุกช่องทางแล้วก็ในทุกๆโซเชียลของซินแสหมิง เริ่มที่ชาวลัคนาราศีเมษกันก่อนเลยนะครับดวงชะตาของท่านในเดือนเมษายน 2568 นะเมษายน 2568 ดาวพฤหัสยังคงนำหน้าลัคนาราศีของคุณอยู่กับดาวมนุษย์ยูเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง และนะครับมีดาวอีกหนึ่งดวงนั่นก็คือดาวเกตที่ขยับย้ายมาตรีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีเมษ ถือได้ว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนแห่งความสำเร็จในเรื่องของการงาน ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่คุณเอาตัวคุณเองเข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งด้วยความตั้งใจหรือความบังเอิญก็ตามแต่ล้วนแล้วแต่นำพามาซึ่งความสำเร็จ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเมษายนต้องบอกว่าเป็นช่วงโอกาสดีนะครับเป็นร่างทองของชาวลัคนาราศีเมษกันเลยทีเดียว 1-5 เมษายนติดต่อเรื่องการเงินการทองแบบรัวๆนะครับเจรจาคุยการเงินกันแบบฉ่ำๆเลยนะครับแล้วก็จะมาใช้จ่ายเยอะหน่อยในช่วงวันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 เมษายน 11 จนถึง 15 นะครับจะเจอกับการติดต่องานกับผู้คนหลากหลายมีทั้งคนดีและคนเจ้าเล่ห์ขอให้ดูให้ดีขอให้แยกแยะว่าใครคบได้หรือใครควรจะเป็นแค่คนติดต่อผ่านไปผ่านมาเท่านั้นแล้ว 16 จนถึง 20 ช่วงนั้นให้พึงระวังสุขภาพร่างกาย 16 ถึง 20 ให้ระวังสุขภาพร่างกายความเจ็บป่วยกินอยู่กินยาหรือ ขับรถขับราต้องระวัง 21 จนถึง 25 มีความสำเร็จดีมากในเรื่องของการงานมีความเบิกบานมีความสบายใจและดูเหมือนว่าติดต่อทำอะไรต่อมีอะไรมันคล่องตัวไปซะหมด จนมาถึง 26 จนถึง 30 ช่วงนั้นน่าจะมีข่าวดี ข่าวดีในเรื่องของงานข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆบางคนอาจจะซื้อข้าวของใหม่ๆเข้าบ้านบางคนอาจจะคิดจะต่อเติมที่อยู่อาศัยบางคนอาจจะอยากเดินทางไปพักผ่อนชิลๆสบายๆในช่วงปลายเดือน เมษายน อย่ากันนั้นเลยนะครับต้องบอกว่าดาวอาทิตย์ ย้ายช่วงกลางๆเดือน เมษายนนะครับอาทิตย์มาทับลัคนาราศีเมษได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ดาวศุกร์ก็เป็นมหาอุดนะครับอาทิตย์ทับลัคเนี่ยบอกเลยว่าอารมณ์ร้อนฉะนั้นช่วงกลางๆเดือนเนี่ย ระวังอารมณ์ตัวเองพยายามทำอะไรแบบมีสตินะครับอะไรที่ทะเลาะกันไปแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตแม่งสูงขึ้นก็เลี่ยงๆนะครับเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆแต่อาทิตย์ทับลักษณ์ตรงนี้ก็นำพามาซึ่งความสำเร็จและชื่อเสียงด้วย บอกอีกนิดว่าใครเป็นชาวลัคนาราศีเมษแล้วต้องการนะครับลูกน้องใหม่ๆมาช่วยเหลือในเรื่องของงานคุณมีโอกาสจะได้ลูกน้องเก่งๆนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับโดดเด่นในแบบที่คบกันแบบไม่เปิดเผย นะครับแบบ ไม่ได้ออกสื่อแบบโลโปรไฟล์จะดี นะครับแต่ใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนั้นกิเลสตัณหาครอบงำนะครับมันมีความรู้สึกว่าอยากจะไปสานความสัมพันธ์กับคนโน้นคนนี้ ระวังผัวเมียจับได้กันแล้วกันช่วงนั้นน่ะนะดูให้ดีนะ ครับขอให้โชคดีนะครับและคิดอะไรปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการนะซินแสหมิงไว้ก่อนเรื่องเงินไม่ต้องห่วงคล่องตัวตลอดทั้งเดือนมีจ่ายจุกจิกหน่อยในช่วง 6-10 เมษายนเท่านั้นโชคดีครับ
ครับ